สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี <laughs> สวัสดีแฟนเพจ Facebook ของเราครับโอ้ยติงนิ่งอยู่นี่เนาะนี่ฮะท่านพอครับ วันนี้ครับพวกเรา จะทำการ อ่ะทำอะไรเจ๊ อ่าวันนี้พวกเราจะแพ็คข้าวสารครับทำเป็นถุงยางชีพขนาดเล็กๆครับนะฮะสำหรับพวกเราครับที่กำลังทรัพย์น้อยๆอ่ะที่พวกเราที่มีทุนไม่เยอะเนาะ นะแต่อยากจะ ร่วมช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมครับก็เลยวันนี้ นะ จะเริ่มครับตอนนี้คือจะให้น้องที่อยู่ เอาเล็กๆเอาเล็กๆอันนี้ใหญ่เกินนะ ที่อยู่สาขาสุรินทร์ของเราครับร้าน ซี พี สาขาสุรินทร์พวกเราครับเนาะทำการแพ็คอ่า โอ้ยเนาะ ทำการแพ็คข้าวสารครับแล้วก็ ตัวเครื่องพวกที่มาเป็นมาม่าปลากระป๋องอะไรเงี้ยเราก็จะไปแพ็คที่โรงงานพวกเรา ที่บ้านเนาะ อันนี้ก็จะให้แต่น้องผู้หญิงหรือว่าน้อง ที่อยู่ตรงนี้ อ่า แพ็ค เนี่ยแพ็คข้าวสารแล้วก็จัดเตรียมลองดูว่าเหมาะสมประมาณไหนฮะเนี่ยพวกเรา ปลากระป๋องนะฮะ มาม่าเนาะหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับนะฮะใส่ลงไปครับผมเนี่ยเอาที่ง่ายที่สะดวกครับอย่างสมมติว่าปลากระป๋องนี่เปิดปั๊บกินได้เลยเนาะมันก็จะง่ายแล้วครับมาม่าก็ต้มน้ำ ใส่ก็กินได้เลยครับอย่างง่ายครับผมเนาะ ก็ง่ายหน่อยก็เลย ใช้วิธีนี้ครับเพื่อที่จะได้ครบกันเพราะว่าผู้ที่ประสบภัยเยอะมากครับอ่าไม่ต้องชั่งหรอกกะดูเอา อ่าอ่า อ่าผู้ประสบภัยเยอะ อ่าตำบลพวกเราครับตำบลโอ้ ต้องเทตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เยอะไปอ่ะ ไปเลยเยอะไปนิดนึงเกินละอ่ะ ไม่เป็นไรครับก็มี อีกเยอะครับอันนี้คือเรามา แค่จุดของพวกเราเนาะยังมีนี่เพิ่งเริ่มซึ่งสตาร์ทครับผมเนาะ มีน่าจะได้หลายคันรถมั้งครับเนาะมีผู้ร่วมบริจาคด้วยนะฮะบริจาคก็มีแต่น้องชายตัวเองนี่แหละครับแล้วก็มีลูกค้าอีกเล็กๆน้อยๆครับเนาะ ร้านพวกเราก็ อ่าไม่ต้องมัดมันจะแตกนะมัดแดงหรอกมัดธรรมดาธรรมดาก็ได้ ได้ไหมมันมันหมูอ่ะอะไรก็ได้แหละ นะฮะ น้องๆก็ร่วมบุญด้วยทำงานไปด้วยครับนะฮะตอนนี้อยู่กะคนเดียว อ่าจะได้ออกบ่ายโมงใช่ไหม ออกบ่ายโมงก็มีคนเข้ามาพนักงานเข้ามา ต่อกะเราช่วงบ่ายครับเนี่ย อ่ะ ให้กำลังใจน้องครับให้กำลังใจให้กำลังใจมายืนให้กำลังใจอ่ากับการแพ็คของเพื่อที่จะไปบริจาค ที่น้ำท่วมครับเราร่วมด้วยช่วยกันครับได้นิดได้หน่อยก็บริจาคของเราน่าจะหลายร้อยหลังคาใช่ไหม น่าจะหลายร้อยชุดครับน่าจะหลายร้อยชุดอยู่ อ่าน่าจะหลายร้อยชุดเพราะว่า สี่ห้าหมู่บ้านครับเราก็ช่วยเฉพาะที่แรก ช่วยได้เพราะที่เราช่วยครับเนาะละแวกใกล้ๆที่พวกเราอาศัยอยู่ที่ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับเราช่วยได้ แค่ไหนเอาแค่นั้นพี่น้องเนาะนะฮะทำตามที่เรามีเนาะเราตามที่เรามีเราพอช่วยเหลือพี่น้องเราได้ก็ ช่วยครับผมเนาะนี่ฮะ ก็จะจัดชุดอย่างเงี้ยผมเนาะ ก็ยังมีอีกหลายทีมครับที่แพ็คอยู่ที่โรงงานก็มีครับที่เทศบาลหนองเต็งครับที่โรงงานพวกเราก็แพ็คอยู่ครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งครับร้านสุรัตน์ค้าข้าวสาขาสองก็กำลังแพ็คอีกจุดหนึ่งครับผมเนาะอันนี้เรามาแพ็คเรามาให้เห็นแค่จุดจุดเดียวของเราอ่ะเพิ่งเริ่มว่าจะเอายังไงใส่อะไรมั่งประมาณไหนนะฮะ พอที่จะให้ครัวเรือนละอ่าหนึ่งห่อหนึ่งห่อครับเนาะอาจจะมีแล้วก็มีน้ำอีกแพ็คหนึ่งฮะประมาณนี้พี่น้องครับดูกันครับว่าหน้างานไม่รู้จะเป็นยังไงสถานการณ์หน้าข้างหน้าเป็นยังไงยังไม่ทราบเลย ว่าจะใช้วิธีไหนในการแจกพี่น้องพวกเราเนาะ อาจจะไปแจกไว้จุดหนึ่งหรือว่าเดินแจกให้เขามาเอาที่ศาลาศาลาอย่างเงี้ยน่าจะประมาณนั้นพี่น้องเนาะ อ่ะ อ่ะ อ่าโอเคเนี่ย ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้องเราให้มากให้น้อยก็ถือว่าให้พี่น้องเนาะเรามี กำลังเท่าไหร่เราก็ให้ตามที่เราพอมีเนาะเดือดร้อนตัวเองมั่งเล็กน้อยไม่เป็นไรครับพี่น้องเนาะถือว่าไม่มีใครมีเยอะเนาะ ทำบุญช่วยคนเป็นทำบุญที่เขาทุกข์ยากเนาะ พวกเราก็ไม่ใช่ว่าเรามีอะไรมากมายก็ไม่ก็ทุกข์ยากเหมือนกันนี่แต่เราบริจาคช่วยพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้ครับผมเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันครับเวลาตักยิ้มด้วยจะได้ได้บุญใส่ถุงก็ยิ้มด้วยมาจะได้ได้บุญกุศลครับหมดหนี้หมดสินถูกรางวัลที่หนึ่งกันเนาะ อ่ะ เนี่ยพวกเราก็ พูดไปเรื่อยไปเปื่อยพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาแพ็คสิ่งของที่จำเป็นสำหรับพี่น้องที่ ต้องกินต้องใช้กันเนาะ ได้ไปอีกแรงหนึ่ง เล็กๆน้อยๆ ให้พี่น้องที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมครับเนาะถึงว่าน้ำจะลดลงเล็กน้อยแต่ก็ยังลำบากพี่น้องถือว่าไม่ได้ไปทำงานมัวแต่เฝ้าทรัพย์สินของตัวเองนะฮะขาดรายได้ครับเนาะบางครั้งบางครั้งเสียหายไร่เลือกไอ้ เลือกสวนไร่นาก็เสียหายฮะผักที่ปลูกไว้ก็เสียหายครับผมเนี่ย ทุกอย่างต้องซื้อใหม่หมดครับก็เลยว่าลำบากครับนะฮะเราพอได้มีให้ท่านอิ่มสักมื้อหนึ่งอ่าเนี่ย สักมื้อหนึ่งของครอบครัวท่านก็ถือว่าเป็นบุญสำหรับพวกเราฮะนะฮะพี่น้องเนาะจักพูดอะไรเนาะจักพูดผิดพูดถูกพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่มกทายกเขาบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะพี่น้องเด้อครับขออภัยครับบอกไม่ค่อยถูกนะฮะพูดตามภาษาเราอะไรพี่น้อง อาจจะพูดไม่ถูกอ่าเพราะเราไม่ได้ร่ำเรียนมาทางสายนี้พี่น้องสายพูดสายจาอ่าแต่เราก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยตามภาษาเราที่คิดออกได้ก็พูดครับไม่มีสคริปต์ครับนะฮะ คิดอะไรออกก็ว่าตามคิดอะไรครับพี่น้อง อ่า อ่าวันนี้ คนแพ็กกับคนเขมรครับจะฟังออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฟังออกไหม ภาษาลาวภาษาลาวเอาไหม ฟังออกครับนะฮะ อ่า นี่ครับเพิ่งเริ่มต้นครับของการแพ็ค อ่าสิ่งของที่ไปช่วยเหลือน้ำท่วมครับฮะพนักงานพวกเราครับวันนี้ ซี พี อ่าคณินทร์ฟู้ดโดย ซี พี สาขาสุรินทร์ครับอ่า และอีกสถานหลายสถานที่ครับที่กำลังแพ็คอยู่ครับพวกเราจะรวบรวมสิ่งของครับนะฮะอย่างร้านสุรัตน์ค้าข้าวสาขาหนึ่งร้านสุรัตน์ค้าข้าวสาขาสองอ่าร้านสุรัตน์ค้าข้าวสาขาสามร้านสุรัตน์ค้าข้าวสาขาสี่ครับผมเนาะอ่าแล้วก็ ถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าสาขาเทศบาลตำบลหนองติ่งอ่าบ้านนูนแดงครับพี่น้องอ่าก็ตอนนี้กำลังเร่งมือช่วยกันแพ็คครับแพ็คสิ่งของอ่า หรือว่าท่านใดที่มาซื้อหมูซื้อไก่แล้วเห็นเราแพ็คอยู่อยากช่วยเหลืออ่ายินดีครับพี่น้องเนาะเราเอาไปช่วยเหลือเราต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยจาก น้ำท่วมจริงๆฮะถึงเราจะมีน้อยเราก็ให้น้อยเนาะมีน้อยเราก็เนี่ยแบ่งปันอ่าได้ ไม่กี่หลังคาครัวเรือนก็ ต้องสู้ต้องให้เนาะอยากทำครับอยากทำบุญกับคนเป็นกับพี่น้องพวกเราครับผมเนาะในชุมชนพวกเรา จริงๆอยากมีเงินหลายร้อยล้านครับจะทำบุญเยอะเนาะ มีสักร้อยล้านพันล้านจะทำถ้ามีสักหมื่นล้านจะทำสักร้อยล้านพี่น้องให้พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยฮะ แต่ตอนนี้มีน้อยพี่น้อง <laughs> มีน้อยทำน้อยครับมีน้อยทำน้อยอ่า ก็เราจะอัปเดตเรื่อยๆครับสถานการณ์ของน้ำท่วมและอัปเดตสถานการณ์เรื่องของการอ่า แพ็คสินค้าเออแพ็คสินค้าขออภัยโอ้ยเนาะเนี่ยคนพ่อค้าพูดแต่แพ็คสินค้า แพ็คสิ่งของครับที่จะไปร่วมช่วยเหลือพี่น้องพวกเราครับอ่า กับภัยน้ำท่วมครั้งนี้ครับผม อ่าทิ้งร้านขายข้าวสารมาแพ็คข้าวอยู่นี่เฉยเลยเนาะ อ่าไม่เป็นไรครับพี่น้องไปเรื่อยๆตักไปเรื่อยๆครับยังมีอีกเยอะนะ นี่ฮะ แพ็คข้าวยังไม่เสร็จแค่หนึ่งกระสอบครับจะจบคลิปไปแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> แพ็คหมดตันหนึ่งนี่ไม่ใช่มีเป็นร้อยคลิปหรอกครับเนี่ย ยังมีอีกหลายๆพื้นที่ครับพวกเราก็จะเร่งแล้วก็รวบรวม จาก พี่น้องพวกเรานะฮะหรือว่าจากญาติเราแหละครับพี่น้องจากน้องชายฮะ ก็จะมีร่วมทำบุญก็มีเจ๊เป็ดอ่ะเจ๊เป็ด ร้านสุรัตน์ค้าข้าวสองครับเสียปอฮะเสียเสนีวงเวียนครับสุรัตน์ค้าข้าวสองครับนะฮะ ที่ร่วมทำบุญกับพวกเราฮะ ช่วยกันครับผมก็ สุรัตน์ค้าข้าวสาขาหนึ่งครับอยู่นี่ครับผมเนาะเรามีทั้งหมดสี่สาขาครับพี่น้องนะ สาขาพวกเราครับ พูดเหมือนขายยาพี่น้องเหมือนพูดเหมือนนักคทายกครับพูดไปเรื่อยไปเปื่อยพี่น้องเนาะ ฟังด้วยดูด้วยนะ ว่ากันไป ให้กำลังใจทุกคนครับที่ประสบเหตุประสบภัยน้ำท่วมตอนนี้ อ่ะพวกเราก็ แบ่งปันเท่าที่เรามีครับผมเนาะ อ่ะครับเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพนักงานที่ร่วมด้วยช่วยกันในการแพ็คครับวันนี้เนาะเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีพนักงานมาเพิ่มครับก็น้องจะเปลี่ยนกะไปก็จะมีพนักงานมาเพิ่มเติมเราก็จะ ทำคลิปให้เพื่อนได้เห็นกันครับกับบรรยากาศการแพ็คของเพื่อที่จะไปทำบุญ หรือว่าไปช่วยน้ำท่วมครับผมเนาะเรียกว่าทำบุญครับเนาะทำบุญให้คนที่ประสบภัยน้ำท่วมครับพี่น้องเนาะนะฮะ แล้วก็ โทรศัพท์อยู่ไหนพี่นุ่นไหน อ่ะ พี่น้องครับผมก็ น่าจะ ต้องจบคลิปเพียงแค่นี้ครับพี่น้องเนาะก็เราก็จะ เร่งบรรจุเร่งแพ็ค สิ่งของครับเพื่อช่วยเหลือน้ำท่วมครับสำหรับพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ สุรัตน์ค้าข้าวสาขาหนึ่งถึงสี่แล้วก็ร้านถุงดีมีมาตรฐานแล้วครับแล้วก็พี่น้องที่มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะมีห้ามีสิบก็ถ้าเราอยากช่วยก็เอามาซื้อของให้ก็ได้พี่น้องเราซื้อของแล้วแพ็คร่วมกันไป ทำบุญได้บุญครับพี่น้องอ่าทำบาปได้บาปครับอ่าเฮ็ดหลายก็ได้หลายพี่น้องเด้อพี่น้องว่าไว้เนาะ เฮ็ดหลายได้หลายอ่าเฮ็ดน้อยก็ได้หลายคือการขอแต่ใจหออยากเฮ็ดพี่น้องเนาะสวัสดีครับ